One, two, three, four. Right to go on the way ทางที่โอเค ยามที่โพลเพล Love blue sky every day ใจที่ว้าเหว On the road คำถามในใจมีล้านแปด แต่ความฝันเดินทางไม่ง่ายได้ ขับตามกันออกไป วัดด้วยเลขไมล์ บีบแตรรถทักทาย ขอบฟ้าไกลแค่ไหน ขับกันต่อไป Oh blue sky โบกมือและทักทาย And drive on the road, life on the way.
เร็วกว่าเดิน
เฮ้ยยังไม่ทันไปไหนเลยเนี่ยก่อนดีๆเลย
ยังไม่เล่น
เอายังเหรอ
เฟ็ดเฟ่เท่ไม่มีจะแดก
ไปแรงๆเลยพี่ทิเบตไปทิเบต ไปไม่ถึงทิเบต
1 2 3ไป
เฮ้ย ไปไหน
ไปไปไป
เป็นไงไอ้เบียร์ไอ้เบียร์มึงไปไหนเนี่ยไอ้เฮียลากมากำลังมันๆเลย
ยัดเพื่อนอยู่นู่น
เอ้า ทำไมไม่ตามมา
เซ็กซี่เท่ไม่มีจะแดก
รถมึงเท่มากใช่ไหมมึงเจอบาร์บี้ มึงไม่รู้จักแล้วว่าพวกกูเด็กขี้อิจฉา แค่นี้เรายังเป็นเด็กเหี้ยไม่พอเราจะแกล้งไอ้ยัดต่ออีกทอดเอาสติกเกอร์ไปยัดใส่กระเป๋าไอ้ยัดเอาสติกเกอร์ไปแปะที่แก้มไอ้ยัดให้ดูว่าไอ้ยัดเป็นคนทำ ไป
โบยความผิด
เข้ามาสองนี่เหรอถึงว่าน้อยเลยทำทีหลัง
ปิด
เลยวาเลนไทน์มาแล้วเลยวาเลนไทน์มาแล้ว
เป็นตุ๊ดก็ไม่บอก เฮ้ยน่ารักว่ะ เฮ้ยฟุ้งฟุ้งฟุ้งฟริ้งอ๋อ
ก็อย่างที่เขาบอกความคลาสสิกอยู่รอบตัว
ตายแล้วอีดอกเป็นตุ๊ดก็ไม่บอก
มึงมาควานหามือทำดีกว่า
ใครทำอ่ะ
เคยดูหนังสอบสวนไหม สมมติว่าถ้ายิงก็ต้องมีคราบเขม่าวปืนติดมือติดติ๊กเกอร์ไอ้มือทำก็จะมีสติ๊กเกอร์ติดที่ตัว กูไม่มี
เขามาสองนี่เหรอ
เลยวาเลนไทน์มาแล้วเลยวาเลนไทน์มาแล้ว
มีอะไรบ้างเราอ่ะ
มีอะไรไม่มีอะไรมียา
กูไม่มีสีเลยเนี่ย
อันไหน
โอ้โห นี่อะไรมึงดูสิเนี่ย
ฮะ
น่ารักไปเปล่า
กูนั่งกินข้าวอยู่ไงเนี่ยมันก็เอามาแปะเนี่ยมีคนเอามาฝากเนี่ย
พวกที่แบบว่าโจรที่โดนจับแม่งก็จะชอบแก้ตัวอย่างเงี้ยมึงไอ้ชั่วไอ้เลวแกล้งรถเพื่อน
ไอเด็กขี้อิจฉา
เออ
มันมาฝากกูมันมาฝากกูได้เอาไปให้ขีด
ไปเสียเวลาไป เรามาเจอแฟนคลับครับสวัสดีครับผมพาแฟนคลับมาหาอันนี้ยี่ห้ออะไร
ไม่อยู่ครับ
อ่านว่าอะไรรู้ป่ะ
ไม่ไปครับ
ตัวเท่าไหร่
50 บาทครับ50 บาทครับ
50 บาท สวย
สวยมากครับ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
เสื้อเราตัวละเท่าไหร่300
300
นี่ซื้อมา50นี่ซื้อมา50
50 บาทครับ50 บาทครับ
เฟสเฟ่เท่ไม่มีจะแดก
มาเล่นเกมกันต่อชื่อเกมว่าโพลารอยวัดดวงครับผม เดี๋ยวถ่ายรูปไปก่อนเรื่อยๆเลยแชะแชะแชะเดี๋ยวทำฉลากจับแล้วมาวัดดวงหาคนโดนลงโทษครับ
1 2
ต่อไป เข้าสู่การจับฉลากวัดดวงจากรูปโพลารอยด์แล้วใครจะโดนลงโทษมันก็ขึ้นอยู่กับดวงสำหรับคนโดนก็คือโดนลงโทษด้วยการนี่แล้วดีด ผมเขียนสลากมา 20 แผ่นสลากก็จะมีบอกว่าอาทิเช่นใครชู2นิ้วในรูปโดนใครจะดวงซวยอันนี้รูปแรกครับ
จับเลย
จับเลย จับมาแล้ว
จับมาแล้ว
คนแรกจะเป็นใคร
เชื่อใจผม
สำหรับดวงแรกที่โดนในรูปอ่านพร้อมกันยืนข้างขวาคนไม่มองกล้องโดน
คนไม่มองกล้องมีต้มชิวกับยัดหาครับ
แล้วรอด คนที่ยืนข้างขวาต้อมชิวก่อนคือ
ไม่มีแปลว่าต้องยืนข้างยัด
หาคือ เพียซอน
กูโดนมาทั้งชีวิตแล้ว งานนี้มึงโดนกูบ้าง
นับเท่าไหร่3 3 3นะ
1 1
โอ้ยไม่3ไปเลยอ่ะ
1 2 3
1 2 3นะมา
1
2 3 3 เจ็บจริง จริงจริงเจ็บจริงจริง รูปที่สอง ใครยืนหน้ารถพี่บอยโฟกไทยเก๋งคนนั้นโดนครับ
คนแรกครับก๊อฟโฟ เจบาซา โมเมนตัม เบียร์สอบอีกแล้ว เข้ารอบอีกแล้วมึงและต้อมเชียว คนสุดท้ายครับเฮียโฮ เป็น6 คน6 คน
ใครผิดมนุษย์โดนโอ้น้อยออก ไอ้ มา มึงเด็กแมนยูใช่ไหมเดี๋ยวมึงเจอเด็กหงส์1 2 3โอ้ย โอ้ย โอ้ย ต่อไปรูปที่สาม เท้าเอวโดน
ไม่เคยเท้า
รายชื่อแรกต้าร้องเลย
ใจไว้ ใจไว้ใจเดี๋ยวไอ้เหี้ยมึงโดนเหรอไอ้ควายเอ้ยกูก็ทำท่าเลียนแบบมึงทุกท่าเลย ไม่น่าเลย กูก็ทำท่าเลียนแบบมึงทุกท่าเลย
อีกรายชื่อหนึ่งอีกรายชื่อหนึ่งรายชื่อที่สอง
ไปยัดหา กูก็ทำท่าเลียนแบบมึงทุกท่าเลย ทำท่าเลียนแบบแม่งไอ้สัตว์เอ้ยเมื่อคืนก็นอนแก้ผ้าทีแล้วไอ้สัตว์ ถ้ามึงโดนกูจะยิงมึงเองไอ้สัตว์กูจะเอาให้ปิวตกน้ำตกเลยไอ้สัตว์มึงโดนไปเลยมึงโดนไปเลยไอ้สัตว์โดนไปเลย
เฮ้ย ใจเย็น
ใจเย็น
เฟดเฟ่
กูจะออกค้อนกูจะออกกรรไกร
1 2 3
ชนะโว้ยไอ้มึงหลอกกูไอ้สัตว์มึงบอกมึงอยากกันไกลไงสัจจะไม่มีในหมู่โจร กูจะยิงมึงให้ตกน้ำตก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 กระจายไอเจอฝรั่งตัวโตเฮ้เฮ้จิกจิก
ชื่อหนึ่งชื่อหนึ่งเจ๊
จิกจิกจิกเช็ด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 
พวกกูเมื่อย แต่ป่ะ
ไอสัตว์ไม่มีเสื้อ
มึงเป็นคนคิดกูโดนอีกแล้วเนี่ยไอสัตว์
ผมมึง
เฟด
เฟ่
โอ้โห ไปร้องข้างหลังมัน
1 2
กูไม่ไหวแล้ว
เกมอยู่ในเกมอยู่ในเกม อยู่ในเกมดิ
เอาเลยเอาเลย
เอาเลยเหรอ
ไม่มันไม่เอา
เอา
กูยังไม่ได้ตบมึงเลยนะ
ไม่ได้ตบไม่ได้เปรียบ
เฮ้ย โอ้โหเฮีย
แม่งเลยสัตว์อยากให้กูต่อยกันนั่นไง รูปที่สี่
รูปที่สี่ครับ
ใครจะเป็นคนโดน
กูเอง
สาธุขอให้มึงโดนไอ้สัตว์ขอให้มึงโดน
กูไม่มีทางโดนหรอก
คนที่โดนในรูปที่สี่คือคนที่ยืนหน้ารถเจมส์
ยัดหาครับ กูเองกูเอง
สาธุขอให้มึงโดนไอ้สัตว์
ยัดหาครับ อู้ห้อง
โมเมนตัม พี่วาวครับเชิญครับ
สาธุขอให้มึงโดนไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูเองกูเอง
สาธุสาธุ
เฮ้ย
เฟดเฟ่
1 2 3
โอ้ยคนแรงอ่ะ
เฮียเฮียนี่เจ็บว่ะ โอ้ย
โอ้ยเฮีย โอ้ยเฮียอย่างแรงอ่ะ
ตีน่ะเฮ้ยหรือเนื้อมันเยอะว่ามันเลยดังขนาดนี้ไม่
โอ้ย
เฟดเฟ่
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มายัง1 2 3
โอ้ย
ได้
พอโยนแล้วเริ่มเลยนะ
เดี๋ยว ชงให้กูอ่ะ โอ้ย อีกทีได้ ไม่ได้เว้ยเฮ้ย โอเคมาให้กูเอาคืนมั่ง
ให้มึงเปิดเลยดีกว่า
เปรียบ
โอ้เข้าเบ้าตายเฮีย
ใส่หมวกนี่หน้าแดงหมดแล้วแดดมันแรง
ไม่ใช่แดดแรงหรอกตบแรง เราหน้าทำคลิปถ่ายรูปนุชถ่ายรูปรูปโป๊แต่เราไม่มีตังค์จ้างเราก็ใช้ผู้เดียวกันเองนี่แหละวิธีหาคนง่ายมากก็โพสต์ลงไปในแฟนเพจเฟเฟ่อยากเห็นใครถ่ายนูดมากที่สุด2คนใครที่แฟนคลับบอกมากที่สุดก็ต้องเป็น2คนนั้น
2คนนี้ต้องมาทำอะไร
ก็แก้ผ้าให้พวกเราถ่ายรูปนูดไง
ใครอยากเห็นเฟสเฟ่คนไหนถ่ายนูด2คนโหวตมานะจ๊ะ ไปแล้วนะ สองอันดับครับต้ายัด
ตาต้ากับน้องยัตตี้พร้อมนะคะ
ปรับโฟกัสให้ดีนะคะแล้วก็แชร์ เซ็กซี่หน่อยเซ็กซี่หน่อย เอานั้นใครเอาตับมากินอ่ะ
อย่าเคลียร์สิครับ
ดึงออกได้
อันนี้ไม่ใช่ลำไยกะโหลกอันนี้กระโปงกูเอง
อันต่อไปแอคสองนอนเหมือนเดิมสลับมือกันจับ กุมไว้
ไอ้ยักษ์ใช้มือซ้ายดีกว่า
เหี้ย เหมือนจับโดยคางคกเลย
จับนานๆยางมันจะออก
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้มึงอย่าออกไอ้เหี้ย เสียงโคตรแน่นอ่ะ จอมทำลาย
โอ้แพ้ดวงโอ้ลอยตั้งแต่เจมส์ โอ้โห ตบ ไอ้สัส ไอ้พวกไอ้ซาดิส
เช้ายันบ่าย ใจรุ่มร้อน เบียยังกล่อมจนน้ำแข็งละลาย ฟังแต่เสียง เพลงโฟกซอง ถึงเวลาพักกาย ฉันจะนอนพักกาย ขอเวลาพักบ้าง สายลมโบก ริมทะเล ฟ้าจางอ่อนชุดช้ำใจให้เคลิ้ม ลมกระซิบ คิดถึงไออุ่น ฉันจะนอนพักกาย ขอเวลาพักบ้าง